โอไฮโอโกไซมา
おはようございます。やばいな。
<laughs> なんでやばい
ね、起きたばっかりだからね。
うん。今何時ですか
うん。6 時半です。
今ตอนนี้ก็ประมาณ6:30แล้วนะครับ ก็どうしてそんなに早くチェックアウトするか
私が10時半の飛行機に乗らなければいけないんだけど、その前にワロロット市場に行きたいからです。
うん、どうして行きたいですか
帰ったらすぐ東京でお仕事があって、
うん。
そこで必要なものを調達したいからです。
うん、前に買いましたね。でも、その荷物は日本にもう送ったね。
うん。
うん、船便ก็คือน้องส่งของไปที่ทางเรืออย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละทุกคนมาใช้เวลาเดือนหนึ่งแต่พอดีว่าน้องกลับไปถึงประเทศญี่ปุ่น แล้วอีกวันหนึ่งน้องก็มีงานแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนั่นเองแล้วเขาบอกว่าให้เอาสามารถของไทยไปขายได้น้องก็เลยอดจะซื้อของไทยกลับไปขายที่นู่นนั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศวันนี้กัน Go go ใครเลยมาเซล
帰らなきゃいけないよ。
ฟุกุกะเซกุชิだねほらโอเคป่ะทุกคนชุดน่ารักมากป่ะเราเองก็กลับแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคิดว่าขับรถลงไปข้างล่างอีกประมาณชั่วโมงนึงถึงตัวเมืองเชียงใหม่ก็ถึงน่าจะถึงประมาณสัก 7:30นั่นเองนะครับแล้วก็พาน้องเดินแล้วก็จะต้องไปถึงสนามบินก่อนประมาณ 9 โมงนั่นเองนะครับเพื่อน้องจะได้บินทันตอน 10 โมงนะครับโอเคไปช่วงใกล้จบทริปแล้วนะทุกคนก็พาทุกคนไปดูเดินเที่ยวด้วยกันนะครับ go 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 ใครมา
帰りましょう。運転お願いします。
はい大丈夫ですนี่นะครับทุกคนวิวสวยมากนะให้ทุกคนดูจุดชมวิวสักนิดหนึ่งดีกว่าข้างบนนี้มันเป็นจุดชมวิวนะครับโอ้ทุกคน โอ้ สวยมากนะครับนี่ขนาดตอน 6:30นะทุกคนทะเลหมอกยังสวยเลยนะครับแต่เราจะบอกว่าตอนกลางวันนี่หมอกลงจัดกว่านี้นะแล้วเมื่อคืนนะครับทุกคนฝนตกทั้งคืนนะบางทีใครมานอนเต็นท์แบบนี้ก็เลือกเต็นท์ให้ดีนะเพราะว่าเต็นท์ที่เรานอนน้ำท่วมนะครับฝนมันตกก็ ครึ่งหนึ่งมีน้ำท่วมเราก็ต้องย้ายสิ่งของมาอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองแล้วก็ต่อคืนนะทุกคนที่เราจองไว้ได้คืนละประมาณ 1,400นะก็ไม่ค่อยแพงวิวบรรยากาศดีด้วยนั่นเองนะครับมีหมูกระทะเซตละ500 บาทที่ทุกคนเห็นไปนะครับอร่อยมากนะครับเหมาะกับแบบนั่งกินชมวิวอย่างนี้มากๆเลยเผื่อใครสนใจอยากมานะทะเลหมอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนอยู่บนม่อนแจ่มนะครับมันมีเต็นท์หลากหลายมากเราไม่ได้แนะนำที่นี่แล้วกันเพราะว่าที่มันมีเต็นท์หลากหลายที่ก็อยากให้ทุกคนไปลองหลายๆที่เหมือนกันนะครับไปใครดีมา
うーん。
จะชินโดยใต้เหรอ โอเคจ้ะแต่ขออนุญาตถ่ายรูปให้น้องก่อนนะ เราอยู่ที่ตลาดวโรรสนั่นเองนะครับก็อย่างที่น้องชิคาบอกเลยนะครับเพราะว่าน้องชิคานะครับพรุ่งนี้มีงานที่โตเกียวนั่นเองแล้วน้องก็ต้องเอาของพวกนี้ไปขายพอดีว่าซื้อก่อนคลิปก่อนอันนี้เราซื้อไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าน้องส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับส่งไปทางเรือแต่น้องก็ต้องขายพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นแล้วน้องก็ต้องมาซื้ออีกรอบแล้วก็ซื้อกระเป๋าเดินทางนะครับมาดูกันว่าน้องจะซื้ออะไรบ้างนะครับโอเคครับทุกคนน้องกลับมาแล้วป้าที่ร้านจำได้ด้วยสวัสดีครับ <laughs> กลับมาซื้ออีกรอบครับ มาทุกคนดูซิวันนี้น้องจะซื้อ
อะไรมาเห็นไปเล่นแคมป์กันนั่นน่ะ
ขึ้นไปม่อนแจ่มแล้วก็เมื่อวานพาน้องไปเล่นโป่งแยง
ไม่ที่สไลด์ลงมา
โป่งแยงครับโป่งแยง zipline
อ๋อที่โป่งแยงเหรอ
ใช่สนุกมาก <laughs>
เออเนี่ย
ดูได้เหรอ
เห็นเนี่ย
<laughs> 昨日のストーリースมิตะโป่งแยง
ใช่ดูอยู่
zipline
อ๋อ
ไม่เห็นในนี้ไง
ยูทูบมิตะ
ใน YouTube
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลย
เขายิเตะ
บอกว่าไง
え、
กลัวไหมไม่กลัวกลัวเหมือนกันนะ
怖いですか
めっちゃ怖かった。
ใช่ไหมแต่มันตื่นเต้นน่ะพอฉันทำได้ฉันทำได้
とてもกลัวมากค่ะ ใช่ใช่ใช่あなたができたできたเย้
<laughs>
เคยทันเดนเน่
うん。これいくら買わないか。
พอดีว่า เอ๊ะ ราคาเดิมไหมครับเนี่ยถ้าน้องซื้อเยอะ
ก็เหมือนกันนะ
เหมือนโอนาจิซากิ
あ、これ。
ไม่เนี่ย
เดี๋ยวกันมันก็ต้องเป็นวันนั้นเราดูอะไรไปเนาะเราก็ต้องดูเป็นอย่างๆเดี๋ยวป้าลดได้ป้าก็ลดให้
ได้ได้ โอเควันนี้ซื้อเยอะเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวใ
จ้ะ
これ
ห้น้องซื้อของก่อนแล้วกัน
使って出してください。
ก็นะครับทุกคนน้องซื้อเต็มโต๊ะเลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้มาซื้อประมาณเกือบ40ตัวรอบนี้เช้าเอาอีกนะครับแล้วก็ยังไม่จบเลยนะครับพี่เขาก็หาให้อยู่ทางด้านหลังนะทุกคนของในสต็อกนะครับมีเยอะมากเผื่อใครอยากได้สามารถมาซื้อได้เหมือนกันนะครับ ว่าแล้วก็น้องใส่เสื้อตัวใหม่ดีไซน์สวยมากเลย เย้
今からキャリーケースを買いに行きます。当初予定していた荷物よりもだいぶ重くなってしまったので、20キロのキャリーケースを、ここ3階なんですけど、2階に買いに行きます。
はい、あそこにありますね。
やばいよー。こちらのお店はとっても親切で、
<laughs> うん。
私とマークがいっぱいお買い物をするので、
うん。
名前まで聞かれました。
え、あなたの名前は
ちゃんちゅうちかか。
チカです。<laughs> 私は
あ、ピーマーク名前知ってたよ。
<laughs> 私の
ああ、
เดี๋ยว私の動画見て
そう。
いますねอืมก็เข้าทุกคนครับก็ป้าที่ร้านอ่ะเขาก็ดูคลิปเราด้วยนะเมื่อกี้เราพามาที่ไหนเขาบอกว่าเห็นคลิปที่น้องลงเมื่อคืนด้วยก็คือเราพาน้องไปเล่น zipline มาใครที่ยังไม่ดูทุกคนก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับเป็นคลิปสั้นๆเนาะน้องน่ารักมากทุกคนโอเคป้าเดี๋ยวเราไปซื้อกระเป๋าเดินทางให้น้องก่อนนะครับ go go ใครมาโชว์
買いましょう。いろんなキャリーケースを持ったんだけど、デザインはこれが可愛かったです。でも重たくって、これがめっちゃ軽い。
อ่า
<laughs>
อันนี้เท่าไหร่เหรอครับ
คิดให้1,900นะคะ
1,900 1,900ถ้วนนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคเซนคิวฮุกุบัส
わあ、安いんだね、しかも。
อืมอืมそう
どうしてデザインが黒いから？
わからないです
これ買います。
あなたโอเคเอานี้ครับโอเคเอาเลยครับ <laughs> ทุกคนตัดสินใจไวมากเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา8:30แล้วน้องจะต้องไปสนามบินตอน9:00เพราะว่าตอนนี้น้องเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วเพราะฉะนั้นเรายังต้องรีบซื้อแล้วก็ขึ้นไปเช็คเงินกับข้างบนด้วยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์ลงมาซื้อกระเป๋าก่อนเพื่อจะเอาของใส่ในกระเป๋านี้นั่นเองนะครับโอเคเราจ่ายเงินก่อนโอเคฮารามาโช
うん、
ฮาราเตเนะ
崇拝のピーマーク。
โอเคจ่ายให้น้องก่อนแล้วกันตรงนี้นะครับมากกว่า 30-40 ตัวเลยนะครับอิปไปใครมาชิตาเน่
いっぱい買いましたよ。
โอเคป่ะ โอเคโอเคโอฮารามาโชเน่อิมาเคซังชิเตมัสโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราอิคุราโตโม
昨日より買ったよね。
อืม อีกละ
6000。
โอเค น้องคิดว่าประมาณ 6,000 บาทนะทุกคน แต่เราคิดว่าน่าจะประมาณสัก 5,000 ละกันวัตชิโกเซนบาทก็ได้
あ
เกิน
เท่าไหร่ครับ คิดว่าเท่าไหร่ครับ น้องบอก 6,000
ถ้าน้องว่า6,000นะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยว
เราลองบอกขายตัวเลขดูก่อน <laughs> ตอนนี้ไอโตโอนาจิกุไรโตโมโอเค
ああ、そんなに
มาเดี๋ยวมารอดูกันตอนจ่ายตังค์นะครับว่าเท่าไหร่นะทุกคน
買ったものがちょっと安いんだ。
<laughs> อืม
タイパンツとか服がこの間来た時より安いものを買ってるから同じくらいかもしれない。
อืม そうだね。同じくらいと思うね。
そうだね。うん。
<laughs> โอเคมีมาเตะมาโชว์
ゴー。
พอน้องซื้อเยอะมากแล้วมีกระเป๋าใบเดียวด้วยนะครับ มารอลุ้นกันนะว่าจะรอดไหมเนี่ย แต่เราคิดว่าไม่น่ารอดนะเนี่ย ถ้ารอดนี่คือแบบว่าดวงดีสุดๆ พี่คิดว่ามันจะเกิน 20 กิโลไหมครับ
น่าจะเกินหนูมั้งพี่ว่า
นะแต่ขอให้ปิดให้ได้ก็แล้วกัน <laughs> ขอบคุณนะครับ
โอเค
โอเค ตอนนี้ก็รบกวนพี่ staff ในร้านอยู่นะครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยววางเก็บอันนี้ก่อน
ทุกคนเยอะมาก คนยังไงชิเต้มา
ありがとうございます。
น้องบอกขอบคุณนะคะ
助かります。
นี่ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่เราให้เวลา3 วิ 1 2 3 นะครับ เมื่อกี้น้องจิคาบอกว่าประมาณ 6,000 เราว่าประมาณ 5,000 นะครับ สุดท้ายทุกคน 2 เท่าของที่เราคิดนะครับ ยอดประมาณ 11,000 บาทนั่นเองนะครับทุกคน โอ้โห จัดหนักมาก แล้วก็ตอนนี้น้องรีบลงไปข้างล่างไปซื้อของก่อน เพราะว่าไม่ทันเวลา ตอนนี้ใกล้จะ9 โมงแล้วตอนใกล้จะกลับน้องไปซื้อหลวงปู่ชีวกข้างล่างนะทุกคน ก็เราจ่ายตังค์อยู่คนเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับ
มาเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ครับขอบคุณนะครับ
กลัวไม่ทันจังเลยอ่ะ
ต้องทันต้องทัน ขอบคุณนะครับ บิน 10 โมงอยู่ครับ อีกเหลือเวลาชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อโอเคไม่เป็นไรเพราะตอนนี้รถไม่ติด
ใช่ขอบคุณนะครับ มีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ
บอกน้องนะ
โอเค ไปทุกคนเราไปกันดีกว่านะครับ ก็เห็นไหมกระเป๋าที่อยู่ข้างล่างๆเราทุกคน พี่เขาอาจแบบว่ามันตุ้ยนุยมากเลยทุกคน มันแบบบวมบวมเพราะว่าน้องซื้อเยอะมากนะครับ ตอนเราไปเข้าห้องน้ำเราก็ไม่คิดว่าน้องจะหยิบเยอะขนาดนี้ เราเองก็ตกใจ เพราะว่าตอนนี้ น้องจะบินตอน 10 โมงใช่ไหมครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาจะ9 โมงแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องรีบลงไปนั่นเองนะครับทุกคน เราเองก็รีบไป เดี๋ยวไปเจอกันทีเจอน้องข้างล่างแล้วกัน
神様を買いました。でも本当はもっとこんな大きいサイズを見つけてしまったからね。
อืม
大きいサイズも買いたかったんだ。残念。次回買います。
โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าน้องมาซื้อนะทุกคน
<laughs>
ครั้งนี้น้องไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็แน่ใจนะราคาพิเศษนะครับ
ลดแล้วนี่ก็คิดเท่าเดิมวันนั้นอันนี้ก็คิด 35
ลดแล้ว นี่ดูราคา อือฮึ
อันนี้แค่นี้
กี่องค์ครับ อันนี้ทั้งหมด
อันเล็กสุดเขาไป15องค์แล้วก็ตัวองค์ใหญ่วันนั้นนะเอาเป็น10องค์
อืม เยอะมากทุกคน
เอาไปฝากเพื่อนแน่เลย
แต่ ใช่แต่จะบอกว่าตอนนี้มีเงินสดไม่พอนะครับ
ใช่ มีเท่าไหร่
มีครับนี่หมดเนื้อหมดตัวมีอยู่แค่นี้ หมดตัวเลย
นับสินับสิ
จำเป็นต้องโอนแล้ว300ครับ
あるかな。
ขอไม่มีตังค์เหรอ
ต้องโอน น้องไม่มี
ない。
ไม่มี
โอเคมาเดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะครับทุกคนฮงโดคิตาระเอโตโคโนเรียวชูโชโอมิเซเตคุราไซยาซึคุ
เผื่อป้าไม่อยู่คนอื่นจะได้รู้
อินาคาตาระโฮโกโนฮิโตนิยาซึคุชิเตอาเกรุ
証拠取ったよ。
น้องถ่ายวิดีโออยู่นะเป็นหลักฐานอยู่นะครับ
ได้ไม่เป็นไร
ชื่อร้านนะครับทุกคนดูเป็นพยานนะถ้าน้องมาครั้งหน้านะครับน้องจะมาอุดหนุนอีกโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโชคดีมีชัยค่ะ
ขอบคุณครับไปขอบคุณครับโอ้ยทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลา9 โมงตรงแล้วเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ต้องรีบพาน้องไปเช็คอินนั่นเองนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับเสร็จแล้วก็
何？
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ให้น้องถือประมาณ10,000ใช่ไหม
ใช่
ใช่ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวไว้หา
จิกาจังใจเหรออ่ะเดี๋ยวชูโชซากิโนอิโชโนฟุกุ
ああ、ありがとう。
やばいよไปคิมโชใครนะไม่หรอก
ค่ะ 80 จ้า
น่ากินมาก 80นะครับให้これ80บาท
80บาท
ありがとうございますขอบคุณครับดูดิทุกคนมีอะไรอันนี้เขาเรียกขนมบ้าอะไรครับบ้าบิ่นเหรอครับ
ค่ะ บ้าบิ่นค่ะ
ว้าวขนมน่ากินมากแล้วก็ข้างหลังกำลังทำสดๆเลยนะครับทุกคนพอดีว่ารีบไปที่รถนั่นเองนะครับก็เลยโอ้จิกาจังโอคเนโออาจารย์
やばい。お金下ろしたい。
あとได้อีเหรอโอเคไปทุกคนเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนนะครับไม่ทันละ
私たちは今焦っています。10時半のフライトなのに今9時12分。1時間でゲートが閉まるから、あと10分で私は入場しないといけません。でも、飛行機に預ける荷物もまだお金を払っていないし、私飛行機に乗れるかちょっと心配です。結構怖い。あー、自分のせいなのにね。 <laughs> そして、7月と、8月、7月タイに行った時の P マークに借りたお金と、8月と9月に私は P マークに、タイのものを買って日本に送るように頼んでいるものと、今回たくさんお買い物をしてお金を借りました。金額がこちらです。 <laughs> やばくない
もうすごい
P マークの銀行のお金がすごい減ってしまってごめんなさい。大丈夫ですかね？
大丈夫です。
ไม่เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรครับ
ありがとう、ขอบคุณมากมาก
今は銀行は2000บาทくらいかな残ってます。大変ね。
2000バーツ残ってるみたいです。間に合った、間に合った、間に合った、よかった。
วันนี้あったよかったね。今何時は9時半今นะฮะ9時半นะครับก็เดี๋ยวน้องจะเดินทางประมาณ10 โมงโอเคกะคาบังโอคนยังไง
預けます。
โอเค
カバンは3100バーツ。
โอ้ 安い結構安い安い高くないโอเค行きましょうนะครับทุกคนก็อย่างที่น้องบอกไปเลยนะครับกระเป๋านะครับก็น้องซื้อน้ำหนักเพิ่มประมาณแค่
結構、安い、安い。
3,000 แต่เมื่อวันก่อนเราส่งเรือไปประมาณ20 กิโลมั้งทุกคนประมาณ 2,000 นะครับเพราะว่าแพงกว่าแค่1,000เดียวถือว่าโอเคเลยเพราะว่าน้องจะเอาของไปขายแล้วต้องการใช้เลยนั่นเองนะครับก็นอกเหนือแพนนิดนึงเพราะไม่คิดว่าน้องจะซื้อเยอะขนาดนี้แล้วเราเองก็หมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับสำรองเงินมาเที่ยวกับน้องแค่นี้ก็ไม่คิดว่าน้องจะใช้เยอะมากนะครับเราเองก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าน้องก็มีงานน้องไม่ได้บอกเราว่าน้องจะมาช้อปปิ้งแล้วก็มีงานอย่างนี้นะครับทุกคนนี่แบกกระเป๋าให้น้องอยู่น้องไม่ยอมเอากระเป๋าใบนี้ไปชั่งน้ำหนักด้วยเพราะว่าน้องบอกมันจะเกินก็นั่นแหละฮิมิสึนะครับทุกคนความลับนิดนึง <laughs> โอเค はい
荷物測られなかったんだよ。
えー、いいんじゃないよかった
よかった。
โอเคค่ะ休憩しましょうね
え、もう乗らないといけない。
あ、โอเคどこどこ
ボーディングゲート。
あそこじゃないあそこあそこ
うん、出発、上、上。
わー、あと15分。
<laughs> あと15 分。
โอเคค่ะ かわいそう。今から行くの
うん、これから。
私まโอเคข่าวในผู้โดยสารในประเทศให้คอจิอาเตโดนะครับ อันนี้เป็น international departure นะครับ ทุกคนก็คือบินออกไปนอกประเทศนั่นเอง เดี๋ยวเราไปส่งน้องข้างบนกันนะครับ
帰りたくない。
帰ってください。
どうして？
うるさい。
うるさいって何？どういうこと？かわいそう。毎日朝早くから夜遅くまでいっ
うん。
ぱい運転させられて、荷物も持たされて、案内させられて、お金も払わされて、かわいそう。
あらら、大丈夫。恋人だからね、サポートしてます。
ありがとう。
โอเคค่ะ แล้วก็愛してる
楽
โอเคค่ะ ก็คลิปน่าจะจบแต่เพียงเท่านี้เนาะ今日は最後までですね。
うん。
じゃあ終わりましょうね。
皆さん、今日は最終日です。今から日本に帰ります。じゃあまたタイに来ますね。そしたら皆さん、遊んでくださいね。
โอเคค่ะเดี๋ยวน้องกลับญี่ปุ่นแล้วทุกคนเพราะว่า gate อยู่ทางด้านหน้าเรานั่นเองนะครับ ให้น้องผ่านเข้าไปก่อนนะเพราะน้องก็ใกล้บินแล้วนะครับ โอเค มาตาอาเมโชนี่ห้องนี้อาเมโชนี่とても会いたいรักนะいいねをしてくださいね。皆さん、フォロー登録してください。バイバイ。
バイバーイ。
<laughs>